ร่างกายในขณะนี้ ชีวิตที่กล่าวถึงนี้เป็นชีวิตแบบพระเจ้า เมื่อพระคัมภีร์ใช้คำว่าชีวิตในกรณีแบบนี้จะพูดถึงชีวิตอย่างที่พระเจ้ามี พระเยซูได้อธิษฐานเผื่อนะครับ ว่า ให้พวกเราได้มีชีวิตอย่างที่พระองค์มี พระบิดาพระบุตรทรงมีชีวิตจากพระบิดาอย่างไร พระองค์ก็ประทานให้พวกเรามีชีวิตอย่างนั้น เอเมน ในเวลานี้เมื่อคุณได้รับชีวิตมันไม่ใช่เป็นชีวิตที่คุณจะได้รับหลังความตาย หลายคนมีความเข้าใจว่าเราจะไปรอดก็ต่อเมื่อเราตายซะก่อน หรือเราจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ต่อเมื่อเราตายซะก่อน หรือสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ก็ต่อเมื่อเราตายซะก่อน หลายคนไม่รู้ว่าชีวิตนิรันดร์เริ่มต้นแล้วในวันนี้ ในวันในวินาทีที่คุณได้รับเชื่อในพระองค์ เวลาเราไปงานศพนักเทศน์หลายคนบอกและในที่สุดนายกนายขอก็ได้จากเราไปเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์พี่น้องครับนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ คุณไม่ได้ตายเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ถ้าคุณยังไม่มีชีวิตนิรันดร์คุณตายคุณก็ไม่มีชีวิตนิรันดร์เอเมน ชีวิตนิรันดร์ต้องเริ่มต้นก่อนที่คุณจะตาย พระเยซูเสด็จมาเพื่อให้ชีวิตเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เป็นชีวิตอย่างที่พระองค์ทรงมี และในวินาทีที่คุณเชื่อชีวิตนั้นได้เข้าอยู่ในพระองค์อยู่ในคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคุณแล้ว เอเมนขอบคุณพระเจ้า ทุกวันนี้คนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ต้นไม้ไหว้ก้อนหินไหว้อะไรที่มันจะศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างในสิ่งของ แต่คริสเตียนทำไมเราไม่ต้องไหว้สิ่งเหล่านั้นเพราะข้างในเรานี่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่านั้นอีก
Amen.
เอเมนเพราะอะไรเพราะพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ประทับอยู่ในเรา
Amen.
ขอบคุณพระเจ้านะ คนไม่รู้จักพระเจ้าก็ต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณอยากดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไม่ต้องดูที่ไหนแล้วก้มดูเนี่ยแหละ อยู่ข้างในแล้ว เอเมน
Amen.
เมื่อคุณตระหนักแบบนี้แล้วทำงานพระเจ้าเป็นเรื่องง่ายเกิดผลเป็นเรื่องง่ายจำได้ไหมพระเยซูได้ตรัสไว้ว่าเราเป็นเถาท่านทั้งหลายเป็น แขนงถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำอะไรไม่ได้ แต่เมื่อเข้าสนิทอยู่ในเราแล้วจะเกิดผลมากคริสเตียนจำนวนมากมองพระเจ้าประทับอยู่บนบัลลังก์พร้อมทั้งไม้ตีแมลงวันขนาดใหญ่พร้อมเสมอที่จะตีลงมาอย่างเราเมื่อเราทำผิดพลาด ถ้าคุณคิดแยกกันแบบนั้นคุณไม่สามารถเกิดผลได้ คนที่จะเกิดผลได้จะต้องทำตามเงื่อนไขคือตระหนักว่าตนเองเข้าสนิทอยู่ในพระองค์และพระองค์สนิทในเราผู้นั้นจึงจะเกิดผลมาก แต่ถ้าคิดแยกกันเมื่อไหร่พระเจ้าอยู่บนบัลลังก์ฉันอยู่ตามลำพังเสร็จ คุณทำอะไรไม่ได้คุณจะอธิษฐานเผื่อคนเจ็บคนป่วยคุณยังต้องทรมานตัวเองนะ โอ้พระบิดาเจ้าข้าได้โปรดเถิด ข้าพระองค์ไม่รู้ว่า วันนี้ข้าพระองค์ ทำผิดอะไรไปบ้าง อย่าเพิ่งลงโทษลูกเลยนะ แล้วก็ไว้ชีวิตคนนี้ด้วย หลายคนอธิษฐานเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนที่จะอธิษฐานก่อนที่จะวางมือให้คนป่วย เพื่ออะไร เพื่อเอาความกลัวออกไปพี่น้องครับในความรักไม่มีความกลัว คุณกับพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระเจ้าสามารถใช้เงาของคุณรักษาคนป่วยก็ได้ พระเจ้าสามารถใช้คุณ ขณะที่เพิ่งทานอาหารมา3ชามรักษาคนป่วยก็ได้ เอเมน พระเจ้าทรงใช้พระคริสต์ได้ตลอดเวลา เพราะพระองค์ตระหนักถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่พระองค์มีกับพระบิดาเจ้า พระองค์จะใช้คุณตลอดเวลาได้ก็ต่อเมื่อคุณตระหนักว่าคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ตลอดเวลา ถามว่าสามีจะรักภรรยาได้อย่างไร ถ้าตนเองไม่ตระหนักว่าตัวเองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้า หลายคนกลับบ้านไปลืมเอาพระเจ้ากลับไปด้วย ดังนั้นก็เลยใช้ชีวิต เต็มที่ตามฝ่ายเนื้อหนังเต็มที่แล้วกลับมารับพระเจ้าในวันอาทิตย์ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อคุณนำพระเจ้ากลับไปด้วย ตระหนักว่าคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และเมื่อคุณอยู่กับภรรยาหรืออยู่กับสามีของคุณคำพูดคำจา ท่าทีทัศนคติทั้งหมดของคุณจะทำเหมือนกับที่พระคริสต์ทำกับคริสตจักร และที่คริสตจักรจะทำกับพระคริสต์ เห็นไหม ถ้าคุณตระหนักว่าคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์หากคุณเป็นสามี คุณจะให้เกียรติภรรยาของคุณ คุณจะรักภรรยาของคุณ คุณจะทำความเข้าใจในภรรยาของคุณ คุณจะอดทนนานกระทำคุณให้ กับเธอ และหากคุณเป็นภรรยา แล้วคุณตระหนักว่าคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระคริสต์ คุณเองก็จะให้ความรักความเคารพกับสามีของคุณ เอเมน เชื่อฟังสามีของคุณ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้น เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ที่เรามีระหว่างคริสตจักรกับพระคริสต์ สามีกับภรรยาก็เช่นเดียวกัน แต่สามีกับภรรยาจะไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าทั้งสองฝ่ายไม่ตระหนักว่าทั้งคู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วย พระเจ้าตรัสว่าแล้วทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นกระดูกของกระดูกเดียวกัน เนื้อจากเนื้อเดียวกัน แต่ปัญหาคือทุกวันนี้สามีและภรรยาใช้ชีวิตแบบแยกกัน อาหารเนี่ยยังแย่งกันไม่ได้เลยนะ ผมตัดสินใจเลยว่าอะไรที่ผมหวงผมจะให้ อะไรที่ผมหวงผมจะให้ มีใครเคยทำอาหารบ้าง เวลาคุณทำอาหารแล้วคุณจะแบ่งคู่สมรส คุณมีการดูไหม ไอ้นี่มัน8ชิ้น ฉันได้7ชิ้น ไม่ได้ เวลาคุณตัก ผมตัดสินใจถ้ามันไม่ลงตัว อันนึงมี8ชิ้น อีกอันนึงมี7ชิ้น ผมเลือก7ชิ้นแล้วเอา8ชิ้นให้เขา ผมตัดสินใจมานานแล้วว่าถ้าสิ่งใดผมหวงผมจะให้ เอเมน เพราะชีวิตเราจะหวงไม่ได้ เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เขาได้ชิ้นที่เขาไม่ได้ก็เหมือนกับผม เขาได้ในชิ้นที่ผมไม่ได้ มันก็เหมือนผมได้ เพราะเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เวลาเราไปทานอาหารที่ไหน ผมจะตักคำแรกให้เขาก่อน เขาก็จะตักคำแรกให้ผม บางครั้งอาหารจานของเขามีกุ้งอยู่2ตัว เขาก็ตักกุ้งให้ผมด้วย ผมอาจจะมีหมูหลายชิ้นเลยนะ แต่เขาก็เลือก แม้เขาจะมีกุ้ง2ตัวเขาก็เลือกแบ่งให้ หรือถ้ามี1ตัวเขาก็บังคับให้ผมเหมือนกัน แล้วเขายอมไม่กิน นี่ก็คือสิ่งเดียวกันที่เราต่างฝ่ายต่างทำ เพราะอะไร เมื่อเขามีความสุข เราก็มีความสุข เพราะเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กลับมาเรื่องของคุณกับพระเจ้าเหมือนกัน ถ้าคุณไม่ตระหนักว่าคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ คุณไม่สามารถมีสามัคคีธรรมกับพระองค์ได้ คุณไม่สามารถให้ด้วยความสุขได้ ถูกไหม แต่เวลาเราระลึกว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ เวลาคุณถวายทรัพย์ คุณยังรู้เลยว่ามันไม่ไปไหน มันก็อยู่ในกระเป๋าฉันเนี่ยแหละ เพราะว่าเป็นกระเป๋าเดียวกันกับของพระองค์ พระเยซูถึงได้ตรัสไงว่าเวลาคุณถวายพระเจ้าเนี่ย คุณกำลังสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ มันก็ของคุณนั่นแหละ เอเมน งั้นอย่าเป็นสองอีกต่อไป พระคัมภีร์บอกว่าเขาจะไม่เป็นสองอีกต่อไป แต่เป็นเนื้อเดียวกัน ให้คุณตระหนักได้ว่าคุณกับพระคริสต์ไม่เป็นสองอีกต่อไปแล้ว คุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เอเมน และเมื่อคุณมีพระเจ้าติดตัวคุณไปตลอดเวลา พระเจ้าทรงเป็นความรัก คุณจะเกิดผลมาก หนึ่งในผลฝ่ายวิญญาณคือความรัก แล้วผลประการที่หนึ่งก็คือความรัก คนจะมองเห็นความรักในชีวิตของคุณได้นะครับ เอาละ เราไปดูโรมบทที่ 7 ข้อที่ 18 ถึง 20 ด้วยกันนะครับ เราจะไปดูว่าแล้วเป็นเพราะเหตุใด เรายังใช้ชีวิตล้มเหลวกันอยู่ โรมบทที่ 7 ข้อที่ 18 ถึง 20 นะครับ เปาโลบอกว่าด้วยว่าในตัวข้าพเจ้า เอาละ เวลาเราได้ยินคำว่าในตัวเนี่ย เราต้องดูก่อนนะว่าในตัวข้าพเจ้าในนี้หมายถึงอะไร คือในตัวของข้าพเจ้า พี่น้องครับคำว่าในตัวครั้งที่สองในภาษากรีก คือคำว่าร่างกายหรือเนื้อหนัง ถ้าคุณอ่านภาษากรีก เขาจะไม่ใช้คำว่าตัวเลยด้วยซ้ำไป เขาจะบอกว่าด้วยว่าในข้าพเจ้า ไม่มีคำว่าตัวนะครับ จากนั้นเขาจะอธิบายว่าในข้าพเจ้าหมายถึงอะไร คือนี่คือการอธิบายแล้ว คือในร่างกายของข้าพเจ้า หรือคือในเนื้อหนังของข้าพเจ้า ไม่มีความดีประการใดอยู่เลย พี่น้องถึงแม้คุณบังเกิดใหม่แล้ว ผมมีข่าวดีและข่าวร้ายจะบอก ข่าวดีคือวิญญาณคุณถูกสร้างใหม่ แต่ข่าวร้ายคือคุณยังอาศัยอยู่ในร่างกายเดิม และรู้ไหมว่าในร่างกายเดิมของคุณเนี่ยมันไม่มีอะไรดีอาศัยอยู่นะครับเพราะว่าเจตนาดีข้าพเจ้าก็มีอยู่แต่ซึ่งจะกระทำการดีนั้นข้าพเจ้าหาได้กระทำไม่พี่น้องครับเปาโลมีเจตนาดีอยู่ในวิญญาณแต่ทำไมถึงทำไม่ได้อยากรู้ไหมครับอ่านข้อต่อไปนะด้วยว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำข้าพเจ้าในที่นี้หมายถึงวิญญาณความปรารถนาดีที่วิญญาณอยากจะทำแต่ไม่ได้ทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาทำข้าพเจ้ายังทำอยู่ มีใครกำลังประสบปัญหาเดียวกับเปาโลบ้าง อ๋อมีผมซื่อตรงคนเดียวเหรอที่พูดความจริง น่าจะทุกคนนะยกมือนะ อะไรคือปัญหา ความปรารถนาดีในวิญญาณมี